เมื่อมาเอาปลอดกอที่นี่ ที่อื่นเขาก็ไม่เอาเขาต้องเอาที่นี่ ที่เขามามาบูชากันนะ ลูกละห้าพันลูกละหมื่นอย่างนี้เขาก็มาเอากัน
หมื่นเลยเหรอ
หมื่นครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยประสบการณ์จากปลอดกอนะปลอดกอเนี่ยจริงๆถ้าไปรู้ประวัติเขาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ปลอดกอเขามีไว้สำหรับคนโบราณ
ค่ะ
เวลาออกรบจบศึกอะไรเงี้ย
เคยเห็นไหม
ปลอดกอหูไหพวกเนี้ยจะเป็นเรื่องของยกทัพจับศึกเขา
อืม
อืมแล้วก็ตั้งแต่คือก็ตั้งแต่หลวงปู่ให้ให้มามันก็มันก็มีอะไรแบบแปลกๆอะไรแล้วก็คาดแคล้วอะแต่ว่าแต่ว่ามันมีอะไรที่เราสามารถจะรู้ก่อนล่วงหน้าได้
อ๋อ
แต่เรื่องถ่ายรูปไม่ติดเนี่ยมันก็มันจะเป็นบังเอิญอะไรบ้างเพราะว่าลุงก็ไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆมันเป็นกลางวันไม่ใช่กลางคืนแล้วแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่ว่ามันเป็นสองครั้งนะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งเดียวก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อละ เพราะว่าเออมันอาจจะกล้องมันเสียอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
อ่าที่เขามามาบูชากันนะ ลูกละห้าพันลูกละหมื่นอย่างนี้เขาก็มาเอากัน
หมื่นเลยเหรอ
หมื่นครับ มีหลายคนมาถามผมเขาบอกเราไม่ตามเขาก็มีประสบการณ์เมื่ออะไรวันก่อนนู้นอ่ะ เขาก็มาหาเช่านะมาตีรถมาจากเชียงใหม่ ผู้หญิงนี่นะสี่ห้าสี่คน
เชียงใหม่เลยอ่ะ
อ่ามาจากเชียงใหม่เขาว่าเขาเขาเช่าไปแล้วเนี่ยเขามันตกหาย
ไกลนะ
อืมแล้วก็เขาก็ตามมาเอาใหม่
แล้ว ตามมาแต่ไม่มีให้
ไม่มีให้แต่เขาก็ฝากสั่งให้คนที่เนี่ยไปหาให้
อืม
สี่พันห้าหรืออะไรเนี่ยลูกเมีย
มาจากเชียงใหม่นะ
มาจากเชียงใหม่พอเขารับเสร็จแล้วเขาก็กลับเลย
อืม
เขามาผู้หญิงเนี่ยนะมาสี่คน
มาจากเชียงใหม่เพื่อมา
มาจากเมื่อมาเอาปลอดกอที่นี่ ที่อื่นเขาก็ไม่เอาเขาต้องเอาที่นี่เขาจะมาเอาแต่ที่วัดคือให้ให้รู้ว่าต้นตอคือจากหลวงปู่นวล
จะมาเอาที่ อืม
ปลอดกอของหลวงปู่นวล
ค่ะ